แถมเป็นไงครับผมช่วงนี้มันแย่ต้องแก้ผมไปไต้เขียดครับผม เป็นไงครับกางเกงผมเท่วะ กางเกงไต้เขียดครับผม ชีวิตมันแย่ต้องแก้ก่อนไปไต้เขียดครับผมไปก่อนไปไต้เขียดกันนะคุณผู้ชม เฮ้ย แก้แล้วก็ไปครับผมไปไต้เขียดครับบัดนี้ โอ้เนาะช่วงนี้มันแย่ต้องแก้ก่อนไปไต้เขียดสโลแกนผมมาไหมครับผมต้องผมจะบักเกงสิครับกางเกงสามส่วนผมขายงานในสัตว์ ยิบเก๋ผมมาวันละก็ไปไต้เขียดครับผม นี่คฤหาสน์ผมครับเนาะ โอเคครับผม ชีวิตมันแย่ต้องแก้ก่อนไปไต้เขียดครับผมเดี๋ยวมาผมแจรถก่อน ไปไต้เขียดหน่อยครับเนาะ เดี๋ยวผมหาน้ำไปกินน้ำจะข้ามก่อนเนาะไม่ได้เลยขาดน้ำไม่ได้ขาดเทือมันขาดใจครับผม ผมบอกลืมหนาวเดี๋ยวผมตั้งก่อนดีกว่า อย่างว่าแล้วผมชีวิตมันแย่ต้องแก้ก่อนไปไต้เขียดครับผม แทมแทมจะเอโอเคครับผู้สาวน้อยนะไปไต้เขียดกันดีกว่า โลกนี้ไม่โสภาครับผมโลกนี้มันแย่ต้องแก้กันไปไต้เขียดอย่างผมบอกนะครับผม นะครับทำหมวกกันน็อกไฟเกินไฟซองกบซองปลาซองเขียดนะครับ แก้แล้วก็ไปครับผมบัดนี้ไปงานเข้าผู้สาวน้อย โอ้เนาะ เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย้อยไปเลยครับผมไม่จะบอกเลยว่ากันนะทำงานแกมีคือบ้านนะครับเนาะ เปิดกุญแจแค่ครับเนี่ย โอ้แต่ละมือแต่ละเว้นเนาะเจ้าของฟาร์มหนูด้วยครับนี่น้ำตาจะไหล เดี๋ยวผมเปิดอาลาครับผม โอ้แต่ว่ากางเกงผมกางเกงเช่าเล่นะครับนะซื้อมาหลายบาทด้วยครับทักแชทได้ครับผู้ใดสนใจ มันเป็นกางเกงรุ่นใหม่ครับพิเศษสั่งทำสั่งตัดโดยตรงครับผม นะ แต่งตัวดีครับมันจะเดินทางไกลนะพูดเลยครับทุกคนนั่นพิกัดพุ่นละครับวัดป่าดงกันนวลครับผม ทุนละประเภทไปส่งไปทางยัดเสื้อคมขืนนี่แหละครับเนาะ เอาจากไปได้ป่ะเนี่ย โอ้ยังหวานนะครับที่เป็นแย่ต้องแก้ก็ไปไต้เขียดครับผม ล็อกเที่ยงคันลือหาดผมเนี่ย ป้าเฮาสาวเปิดอาลาดป่ะเนี่ย โอ้แต่ละมือแต่ละเว้นนะครับเนาะ ชีวิตมันสิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปเอ้ยนั่นลืมขวดด้วยนะ เป็นไงครับบรรยากาศแถวบ้านผมคฤหาสน์ผมเลยครับมันเป็นได้ ปิดไฟไม่เตียงได้ได้บัดนี้จะไปปิดไฟนะครับครับเนาะเป็นจำเพิ่นจังบดา นี่ครับผม แล้วคราวเดียวครับผมไปปิดไฟก่อน เขารูนั้นออกรูนี้ครับผมแต่ไม่ใช่รูใต้เป็นไรตู้ครับผมหยิบขวดมา ปิดไฟจะเข้ากันนะผู้สาวสักหน่อย หลอกพันนะโอ้ยผมเป็นยังครับเปิดทีมแล้วเป็นยังดอกเพิ่นบ้าดอก เอา เขาก็บอกผู้สาวเนาะ โอเคครับ ไปไต่เขียดครับผม จมแล้วครับ จมแล้ว โอเคครับผม คุณยายละครพิศวงจมแล้วครับผม ผมใช้กุญแจเพิ่นก่อน ใส่บุบาทเนี่ย โอ้ นี่ครับผม <coughs> I love you ครับผม 5 บาท 10 บาทผมก็เอาครับผม ขอได้เจียบเนาะ แม่ม ไม่เกมผมขาด <laughs> นี่ครับ จักเซ็กซี่เนาะ <laughs> ครับผม เดินทางครับผม ไปไต่เขียดครับผม ก็บอกแล้วไง ชีวิตมันแย่ต้องแก้ ก็ไปไต่เขียดครับผม บอกแล้วก็ไปครับผม สตาร์ทรถเปิดอาลาดเลยครับอันนี้ ไป กันนะ โอ้ ได้ยินเสียงกางเกงแตกดูครับพวกมึง <laughs> โอเคครับผม ไปไต่เขียดได้ครับ บ้านนี้ ปัตตานี ออกจากคฤหาสน์ผมเลยครับนี่ บ่ได้ปิดไฟจ่อย อ้าย แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะเพิ่นเนาะ นั่น ไฟดับ ดับไปแล้วครับเนาะ นอนนอนนอน โอเคครับ ออกจากบ้านแล้ว ขอปิดรายการสักหน่อยนะครับเนาะ